ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ อยู่กับผมปี้ Nan Neng เนอะ วันนี้จะมายำขนมเส้นสักหน่อยนะครับผม นี่ เอาเส้นใส่เลยนะครับ ยำเผื่อพระเดชพระคุณแม่ตวย อืม ยำเลย เอานักๆหน่อยนะครับผม ยำทีเดียวแล้วเลย อ่า นี่ ที่เหลือเราจะใส่เครื่องปรุงนะ บ่ว่าจะเป็นอะหยังต่างๆเนี่ย ที่เราจะใส่นะครับ ก็ใส่ไปเลย ผักต้นหอมผักชีอย่างต่างๆ โรยเข้าไป อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวนะครับผม ใส่เข้าไป อืม พอประมาณ พอประมาณนะครับ อันนี้จะเป็นเกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นรสดีนะครับ นิดหน่อย นี่จะเป็นชูรสนิดหน่อย แล้วแต่ใผจะมักบ่มักนะครับ มักอันไหนก็ใส่นักหน่อย เพิ่มหน่อยนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นพริกผงนะครับ ตามความชอบเหมือนกันนะครับผม เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็นน้ำฮ้านะครับผม ฮ้าขวดนี่แหละ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อืม ความนัวนะครับ ต่อไปเราก็จะยำนะครับ ขออนุญาตใจ๊ถุงแส้วยำนะครับผม ยำเลยครับ นี่ โอ้ ยำขนมเส้น อืม ตอนนี้เรายำไปก่อนนะครับ ยำคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะครับ เพื่อว่าเครื่องปรุงนั้นเนี่ยมันจะได้ทั่วกันนะครับผม นี่ อ่า เริ่มมีสีสัน อืม น่าจะลำมากเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีต้นหอม มี อ่า หมูยอนะ ใส่ชูรส ใส่อย่างต่างๆ จ๋างอะหยังก็จะใส่อันนั้นนะครับ อันนี้เฮาผ่อสีน้ำฮ้าสีใค่น้อยไปหน่อยนะครับ เฮาก็ใส่เพิ่มเลย แจก นี่ นะ แล้วทีนี้เฮาจะเพิ่มตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับผม นี่ เสร็จแล้วเฮาก็จะโรยตัวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็จะยำแหมรอบหนึ่งนะครับ พอยำคั่วรอบนี้แล้วนะครับ เฮาก็จะไปเอาสิ่งของสำคัญมาใส่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหอมเจียวนะครับ โรยเลย จะมีน้ำมันตวยนะ น้ำมันอยู่ในหอมเจียว ทำหื้อหอมนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยกำ กำนี้เฮาจะเอาใส่ถ้วยเลยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย อืม อร่อยมากนะครับ นี่ ยำขนมเส้น อืม ใส่เข้าไปเลย อืม โอ้โห เต็มแล้ว จุจุนะครับผม ไปกินกันดีกว่าครับยำขนมเส้น สูตร Nan Neng มาครับผมยำขนมเส้น ตรโรยำเป็นหม้อเลยมา วันนี้ขออนุญาตใช้ตะเกียบนะครับ อือหือ ต้องบอกว่าอร่อยมากเลยดีกว่า คนอีสานไม่ว่าข้าวปุ้นเนาะ มันต้องจะอี้ก่อนนะครับ เน็ตขนาด กินหมดให้วันเนี่ย อือหือ ยำยำแบบเสี่ยงกันนะ เครื่องมีอยู่ ไว้ให้น้องดอยยำบึด เสี่ยงก่อนเนาะ อือหือ ผลสรุปสั่งการออกมาแล้ว จากกระเพาะอาหาร อืม คาดว่าแบบเสี่ยง เยอะมาก อืม โอเค อิ่มเออกระตองเลยนะมันนะ กินที่วัดไม่ได้กินดี หกหกโยนโยนเต้นดิ้นไปดิ้นมาอ่ะ ถ้ากินไอ้เนี่ยมันได้กินดีหน่อยนั่งกินเนี่ย อืม อืม โอเค บางครั้ง เวลาที่เขาว่างเขาถ่ายเสร็จแล้ว เขาก็ต้องรีบกลับมาทำอย่างจัง เวลาไปงานข้างนอกนะพูดถึงนะ จะอยู่กับบ้านมันก็ เต็มที่นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ กับยำขนมจีนฝีมือ Nan Neng เขาจะไปทำก็ได้นะบัตรสงวนลิขสิทธิ์นะครับผม ขอบคุณ อืม ทุกท่านที่เข้ามารับชมลืมจวนกินข้าวนะครับ ดอมืองาพาตี้ปือแว จาปือจาแวโกกาโกกานะ จาโมจาปาอืม โกกาโกกาขอบพระคุณทุกท่านตะบึผัดโดเนาะ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาพอนะครับขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัยหิมะกล้าขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงานจงมีอายุวันนะสุขภละ และภาษาการอันชุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมผู้หัวต่อคนกับผมพี่ Nan Neng ต้องลำลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาไว้ปะกันในคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ